เซียนอุบลหรือว่าพ่อเลิงอุบลเนาะค่ะ เป็นสูตรคำนวณบ่เคยพลาดเด้ แต่ว่ามาหลุดอยู่งวดบ่หันนี่งวดนี้ก็ตามใหม่เนาะ แก้มือใหม่ค่ะพี่น้องงวดก่อนก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะ เป็นกำลังใจเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชม มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวให้ แม่ดวงต่อสายนะ สายกดเบอร์ได้กด
นี่ละ
โทรออกเลยเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
โหลครับ สวัสดีครับ แม่เบิกทรัพย์ครับ
จ้า เป็นงวดใจเนาะงวดนี่ แก้มือใหม่เนาะค่ะเนาะ
ว่า ว่ามาสิต้องขอแก้มือใหม่อีกจักงวดครับผม
<laughs> ค่ะ แม่
แต่ว่าหวยสูตรนี้ก็สูตรใหม่ล่ะครับที่เฮ็ดมาคิดว่า
อืม
น่าสิ เข้าอยู่ครับ มันน่าสิแม่น
บะ ฝันดีบ่เฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดสูตรมา
เพราะว่ามั่นใจอยู่ ใช่ป่ะครับ
ฝันดีบ่ค่ะงวดนี้
ฝันดีอยู่ครับ แม่เบิกทรัพย์
โอ้ฝันว่าจั่งใดหั้นน่ะ
อุ้ยฝันว่าได้ สิ่งได้ของอยู่ได้ครับ มีแต่ได้กับได้ครับฝันได้กินได้อยากได้สิ่งได้ของนี่แหละครับ
อืมสิบ่เข้าอยู่บ่น้องวดนี้งวดที่แล้วก็หลุด
คิดว่า
แต่ว่างวดก่อนเข้าทั้งบนทั้งล่างบ่จ้า
ครับผม
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ แก้มือใหม่เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าฝันดีก็สิเป็นตาคืออยู่ดอกงวดนี้
ลองเบิ่งครับแม่เบิกทรัพย์วันนี้
ค่ะ
คิดว่าไอ้สูตรที่เฮ็ดมาไอ้คิดว่าสูตรนี้น่าสิแม่นแล้วครับมั่นใจว่า เลขน่าจะมานะครับงวดนี้
อืมสูตรนี้เฮ็ดมาจักปีแล้วค่ะ
เฮ็ดมาก็ประมาณ ตัวนี้น่าสิ2-3 ปีแต่ว่าก็ยังบ่ได้เอามาใส่ครับ ก็เลยลองเข้ามาเบิ่งก็เลยมันงวดเมื่อกี้นี่ก็เฮ็ดมามันก็ได้35 36ก็เลย คิดว่าน่าจะแม่นอยู่ครับ
อืม คือบ่เอาลงบ่หั้นนี่35 36
ก็บ่อยากรวบไอ้บวกรวมสูตรนั่นนะครับ เพราะว่าเลข
อืม
มันคนละสูตร
โอ้ มันมีหลายสูตร อันนี้ปรับสูตรใหม่บ่จ้ารอบนี้
แม่น ปรับสูตรใหม่ครับ แม่บ่ครับ
อืม ค่ะ FC โทรหาได้คือเก่ามีคนโทรหานำบ่น้อทางพุ่น
ได้คือเก่าครับไอ้ FC โทรได้คือเก่า
จ้ะ ค่ะ เขาก็โทรหาเรื่อยอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ 063 089 5 417 063 089 5417 ค่ะ คันแม่นเขาอยากเรียนสูตรนี่รับสอนเฮ็ดบ่
มันก็เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนความตอนนี้ก็กำลังลองสูตรอยู่นะครับ เพราะว่าก็บ่มั่นใจว่าสิไปยังบ่กล้าสอนเพราะว่าให้เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับ
จ้า
เพราะว่าหวยมันก็เริ่มสิเดินแล้วครับ
จ้า อืมค่ะ ปรับสูตรอยู่เนาะ
ปรับสูตรอยู่ครับ
ค่ะเอาบ่เป็นหยังค่ะ ปรับสูตรไปนำกัน FC
ครับผม
ค่ะ เป็นแนวทางเอาค่ะ สูตรนี้คือปรับสองสูตรใส่กันบ่ค่ะ
แม่นครับสิมีตัวก็บ่หลายตัวดอกครับ
ค่ะ
เน้นบนเน้นล่างเลยครับงวดนี้
ค่ะ บนล่างคือเก่า
แม่นครับเน้นเลยครับบนกับบนล่างกับล่างครับบัดนี้
อืม อืมชุดบนมีสามตัวบ่เนาะค่ะ
ชุดบนนี่สามตัวก็มีครับจับ
จ้า
ก็น้อยสุดแล้วครับให้สองชุดแค่นั้นสามตัว
จ้าเอามีตัวใดแน่เนาะค่ะสามตัว
สามตัวนี้มีแต่มี596ครับ
596จ้ะ
996ครับ
996จ้ะ
มีส่ำนี้แหล้วแม่เบิกทรัพย์สามตัวเน้นตัวนี้แหละครับ
จ้ะบัดนี้สองตัวเด้อค่ะ
สองตัวนี้มี96ครับ
96จ้ะ
97ครับ
97
98ครับ
98
แล้วก็มี63ตัวหนึ่ง
63กลับหัวนำ93เนาะ63 ออกไปแล้ว
ครับผม ก็มีหลักร้อยวางไว้อยู่ครับแต่ว่าคิดว่าจังได๋หลักร้อยก็น่าสิบ่หนีจากที่วางไว้นี่ครับ
ค่ะ
มี1มี9มี5ครับผม
มีหนึ่งมีเก้ามีห้าหลักใดจ้ะ
หลักร้อย
หลักร้อย
คิดว่า ถ้าจะมาอีหลีก็น่าสิมา5กับ9นี่แหละครับ
มีหนึ่งมีห้ามีเก้า
แม่นครับผมที่วางไว้คิดว่าน่าหลักร้อยน่าสิบ่หนีครับ
จ้ะ ค่ะสองตัวนี่บนหรือล่างนี่
นี่เป็นหวยบนครับ
ค่ะโอ้เลขล่างตัวใดจ้ะบัดนี้
ตัวเน้นบ่ครับ
จ้ะ
งวดนี้มันเป็นหวยสัญจรอยู่บ่ครับ
แม่นค่ะ
ผมคิดว่าสัญจรนี่ผมก็คิดว่ามันจังได๋มันก็สิติดเก่าเนาะแม่บ่ครับคิดว่าเก่ามันก็มาตามสูตรแต่ว่าน่าสิเน้น96คั่นล่ะครับ
96เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ชุดบนบ่จ้า
ชุดบนครับผม
ชุดล่างเดี๋ยวจ้าบัดนี้
ชุดล่างนี่ มีอยู่สองคู่ครับ
มีหน่อยๆนึงตัวเลขล่างนี่
บ่หลายคู่ครับเพราะว่าเน้นบนเน้นล่างให้ชัดเจนไปเลยครับว่าถ้ามาก็คือมาโลดครับ
จ้ะ ค่ะ
ไอ้จัดให้ FC แม่เบิกทรัพย์ได้ เทื่อมันเข้าเนาะครับเนาะ
จ้าจ้าเอาแคนแคนได้เนาะชุดล่างตัวใดเนาะค่ะเลขล่าง
ได้ไอ้27ครับ
27
กับไอ้47ตัวหนึ่งครับ
กับ47จ้าเลขล่างเนาะ
ครับผม
โทรขอสูตรขอ เลขอยู่แต่ว่าคันผู้ใดอยู่ทางอุบลเนาะค่ะอยากไปเล่นนำเพิ่นก็ได้
ครับผม
ค่ะโทรหาไปเล่นอยู่บ้านก็ได้เนาะค่ะหรือว่าไปศึกษาสูตรไว้ก่อนก็ได้
ครับ
มีหลายสูตรบ่จ้ะ
มันหลายสูตรเด้ครับ
อืม
ที่คำนวณมามันตามไล่ตามสถิติประสบการณ์แต่ว่า ให้ลองเบิ่งบ่
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ มัน อันนี้ก็คำนวณมาหลายปีแล้วครับ
อืม ครับ
เพราะว่าไอ้ มันคันบ่มั่นใจก็บ่กล้าสิ ออกช่องแม่เบิกทรัพย์นะครับเพราะว่าไอ้
จ้ะ
เป็นช่องใหญ่ช่องดังเนาะครับเนาะ
จ้ามีเข้ามีหลุดค่ะบ่เป็นหยังค่ะอัน แนวผู้หมุนอยู่กองสลากพู้นเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ครับผม
ค่ะ เซียนอุบลเนาะจ้ะ
ครับ
ค่ะเอาขอบคุณเซียนหลายๆเด้อค่ะ
ขอให้ FC แม่เบิกทรัพย์มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับงวดนี้ครับ
ค่ะมัน